สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับโครงการฝายน้ำย่างที่ทดน้ำจากหน้าน้ำตกมาใช้เพื่อการเกษตร อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าค่ะ โครงการฝายน้ำย่างเป็นส่วนหนึ่งของน้ำตกศิลาเพชร ตำบลศิลาเพชร อำเภอปัวจังหวัดน่าน ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เพื่อให้ประชาชนได้นำน้ำไปใช้ในการเกษตรและการปศุสัตว์นั่นเองค่ะ โครงการฝายน้ำย่างนี้ให้ประโยชน์แก่ประชาชนที่มีพื้นที่ลำน้ำย่างไหลผ่าน และบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ค่ะ และในช่วงต่อไปเราจะพาทุกคนไปชมตัวอย่างพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการฝายน้ำย่างนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับพื้นที่ตัวอย่างที่เราได้พูดไปในเบื้องต้น นั่นก็คือพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านในชุมชน โดยชาวบ้านได้นำประโยชน์จากโครงการมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับพื้นที่ของตนเอง ในการทำการเกษตรและการปศุสัตว์นั่นเองค่ะ และนี่นะคะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ทำให้ประชาชนชาวจังหวัดน่านมีความเป็นอยู่ที่ดีตราบทุกวันนี้ ขอบคุณค่ะ